สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง JaokunKamjun นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาอุปกรณ์ของไส้เดือนกันนะคะ
เริ่มต้นจากอะไรคะลูก
เริ่มต้นจาก
ถ่ายกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว นี่นะคะคือที่เขย่าอันนี้ค่ะดินไอ้ที่เขย่าอันนี้นะคะดินนะคะดินที่ เราจะใช้นะคะส่วนไอ้ก้อนๆไส้เดือนอะไรเงี้ยเราก็เก็บไปเลี้ยงค่ะเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ และส่วนอันนี้นะคะกะละมังสีนี่นะ เอาไม่ได้ นี่กะละมังอันนี้นะคะมันจะใหญ่หน่อยนะคืออันนี้นะคะมันจะเป็นกะละมังที่เราจะเจาะรูไปข้างในนะคะแบบนี้นะคะ
ตรง
เนี่ยแบบนี้ค่ะ
ตรงกลางอะค่ะ
แบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เจาะรูไปทั่วๆเลยค่ะแล้วก็จะแล้วเราก็จะใส่ขี้วัวนะคะขี้วัวนะคะเนี่ย
ใช้กรรไกรค่ะ
เอามาใส่อันนี้แล้วก็รดน้ำให้มันเย็นนะคะต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็รอให้มันเย็นนะคะถึงจะใส่ไส้เดือนมันไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ไปซื้อของจากที่ร้าน20 บาทเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเดินทางกลับบ้านมาปุ๊บเราก็ซื้อขี้วัวมานะคะนี่นะคะ แค่หนึ่งวงตะกี้เนี่ยค่ะแล้วก็เอามาใส่กระมังค่ะ1 ถุงอันนี้คือถุงที่เราเทไปแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอาสายยางน้ำเนี่ยค่ะนี่นะคะ สายยางนี้ค่ะก็เอามาราด ให้มันทั่วๆนะคะ นี่นะคะอันนี้เขาทำเป็น bedding นะคะ bedding นะคะเป็นอาหารของไส้เดือนแล้วก็ที่อยู่ของไส้เดือนค่ะ
ต้องใส่น้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้
3 วันค่ะ
ทำไมต้องแช่น้ำไว้ครับ
แช่น้ำไว้ให้มันชื้นๆค่ะที่เพราะว่าไส้เดือนมันชอบอยู่ที่ชื้นๆใช่ไหมคะ
แต่ว่าขี้วัวเนี่ยเวลาถ้าเกิดเอามาไว้ใช้เลยมันจะร้อนใช่ไหมครับเพราะมันเป็นยูเรียเป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องเอามาให้มันชื้นๆก่อน
ดังนั้นเราเลยต้องแช่ให้มันเย็นก่อนไส้เดือนชอบที่ร้อนหรือที่เย็นครับ
ที่เย็นค่ะ
ที่เย็น
ถ้ามันอยู่ที่ร้อนๆเดี๋ยวมันจะตายได้นะคะ
ครับ ต้องใส่น้ำขนาดไหนครับ
ต้องใส่น้ำขนาด ให้เรารู้สึกว่ามันชื้นๆนะคะมัน
ให้ท่วมเลย
ให้ท่วมเลย เนี่ยหนูรดมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ท่วมเลยนะคะ นี่นะคะน้ำมันก็เริ่มเต็มแล้วนะคะทุกคนมาดูมาดูมาดูนี่น้ำมันก็เริ่มล้นแล้วนะคะ เห็นไหม น้ำมันเริ่มเต็มแล้วนะคะ
น้องคุณนั่งลงสิลูก เป็นไรลูก
เหม็น
อ้าว ทำไมถึงเหม็นครับเพราะมันคือ
ขี้วัว
แต่ขี้วัวเป็นอาหารของอะไร
ของไส้เดือนถ้าใครจะเลี้ยงก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ
เพราะหนูอยากเลี้ยงเองใช่ไหม
ใช่ค่ะอะไรอันนี้มันทำไมมันเป็นฟองๆอะคะพ่อ
เพราะว่าขี้วัวมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะยูเรียมีแบบ
สิ่งสกปรก โอเคเต็ม วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ เราก็จะมาตักน้ำ ส่วนหนูจะบอกว่าส่วนหนึ่งนะคะ เราจะตักเก็บไว้นะคะ แต่ส่วนที่เหลือนะคะเราก็จะเททิ้งนะคะ เอ้ย เราก็จะเททิ้ง
คือเราจะเปลี่ยนน้ำใช่ไหมลูก
แล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำค่ะ
จะเอาน้ำเก่านี้ออกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่คราวนี้เราจะเทเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าน้ำนี้ก็มีประโยชน์เพราะเป็นน้ำปุ๋ย เราก็เลยจะเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งใช่
เพื่อที่จะเอาไป
เพื่อที่จะเอาไป ทำปุ๋ย
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ต้นไม้มันสูงแล้วก็ นี่ เราก็จะได้เก็บผลผลิตด้วย
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ เรานะคะ อันนี้ก็มาพบกับช่อง JaokunKamjun นะคะ อันนี้ EP ที่4แล้วนะคะ
ใช่
เราก็ได้ไส้เดือนเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะวิธีการก็คือเราจะเทใส่ถุงอันนี้ค่ะให้หมดเลยนะคะในกระมังนี้นะคะ
แล้วก็จะเอาไส้เดือนไปใส่บ้านใหม่ใช่ไหมครับ
ไส้เดือนไปใส่ใช่ค่ะ แล้วก็เทนะคะ เทเลย
ค่อยๆค่อยๆเขาบอก
นี่ไงเจอแล้วโอ้โห โอ้หลายตัว
โอ้ ตัวเลย
โอ้
โอ้
<laughs> อยากให้แม่มาดู
<laughs>
อืม
อุ้ยเยอะมากเลยค่ะทุกคนดูดิคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น4ส่วนแล้วกัน
โอ้ตก
โอเค
นี่ครับ
นี่เป็นตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี
โอ้
่
พอ
ตัวลูกมันก็มี
นี่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือบ้านใหม่ครับที่เราเตรียมไว้ bedding
ใช่แล้ว
เราก็จะเอาไส้เดือนสู่บ้านใหม่
ไส้เดือนที่อยู่ในนี้นะคะ
เราก็จะ
ก็นี่ค่ะ
ขุดหลุม ไปตรงกลางๆอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ
นี้
นี่นะคะ
แล้วเราก็
ทำแบบนี้นะคะ
จะเอาไส้เดือนมาใส่
ไส้เดือนเอามาใส่เลย
โดยเอาโอ้ย
อะไรเหรอ
ดึกดื้อ
เดี๋ยวมันน่ารักอ่ะ
โดยเอา ให้แบบ bedding เก่าเข้ามาด้วยนะฮะเพื่อที่แบบถ้าเกิดว่าเขายัง
ใช่
ไม่ชินกับบ้านใหม่เขาจะได้มีอยู่บ้านเก่าได้
นี่ค่ะทุกคน นี่ ให้ดูเลยทุกคน ต้องขออภัยสำหรับคนที่กินข้าวด้วยนะคะ <laughs> นี่ ลงไป2ถังแล้วลงไป2ถังแล้วนะคะทุกคน
ไหนจุดน็อก
นี่ก็จะถังที่3แล้วนี่นะ ขออภัยคนที่อยากแย่งมันหน่อยนะคะ
นี่นะครับ นี่ อุ้ย น่ารัก
อะไรเนี่ยพี่ว่าน้องพี่ว่า <coughs> อะไร พี่ว่ากดไส้เดือน <laughs> นี่เราก็จะทำการกดนะคะ นี่นะคะพ่อมาถ่ายพ่อมาถ่าย เดี๋ยวให้พ่อถ่ายกันนะคะนี่นะคะเราก็จะทำการกลบนะคะ กลบกลบกลบนะคะ นี่ ได้แล้ว นี่จะบอกว่านี่นะคะเราก็ทำไส้เดือนมันออกมาแล้วนะคะคือเรากบไปนะคะเพราะว่า
คุณ
bedding เราไม่พอเราก็ใส่ไป2 กรัมเลยนะคะแบบอย่างนี้นะคะ แบบอย่างนี้เลย นี่แบบนี้นะคะคือ ทำแบบนี้มานะคะแล้วก็เอามาใส่นะคะใส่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  เพราะว่า bedding เราไม่พอนะคะ นี่คือเราก็ตักเสร็จแล้วนะ นี่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราวับไปเด้อ สงสัยมันมีไข่แบบ
ไม่แยกแล้วเหรอ
เรียกไม่ได้ เอาไปก่อนเขาไม่มี
ไข่ไส้เดือน
ไหนไหนไหนตัวนี้เหรอไหน่แป๊บนึง
นี สีเหลืองๆนะคะเห็นไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่คือไข่ไส้เดือน
น้องคุณไม่กลัวเหรอลูก
ไม่กลัวค่ะหนู
นั่นน่ะเกาะขอบมันนะโจ
ถูกชะตากับมัน
เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าไทเกอร์
ไม่แยกแล้วเหรอ
ยังไม่แยกยังไม่แยกเอาไปก่อน เอาไปถาดเพาะแล้วกัน
นี่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าอะไรคืออะไร
นั่นน่ะเกาะขอบเกาะขอบกระมังอะนะ
นะนี่นี่นี่โอเค
เดี๋ยว
อียะ <laughs> เหมือนพยาธิเลย
<laughs> หนูจะบอกว่าแม่ไม่ชอบค่ะแม่อยากแหยง
อีอะ อี